I, I who have nothing. I, I who have no one, adore you and want you so. I'm just a no one with nothing to give you my love. I love you. He, he buys you diamonds, bright, sparkling diamonds. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he never loved you the way I love you. He can take you any place you want, the fancy clubs and restaurants, but I cannot reward you with my nose presses against the window pane. I, I who have nothing, I, I who have no one, must watch you go dancing by, wrapped in the arms of somebody else, and darling, it's I who love you. I love you. I love you. I love you.
ครับผมเก่งครับ
ครับ
รู้จักอาจารย์นิกรไหมครับ
อ๋อรู้รู้จัก นี่ก่อนเสีย
ผมยกมือไหว้แทบไม่ทันเลย เหมือนเหมือนได้เห็นอาจารย์นิกรตอนยังหนุ่มแน่นอยู่
ครับ
เสียงแบบเท่มากนะครับแล้วก็ปกติก่อนหน้านี้แบบ
ครับ
ต้องร้องเพลงที่ไหนอะไรแบบบ้างอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อ๋อเคยประกวดเล็กๆน้อย
คืออะไรครับ American Got Talent หรือ
ๆเอ่อ อีซูซุครับผม
อ๋ออืม คือ ประทับใจมากครับ แล้วก็ หวังว่าแบบจะสัตย์ซื่อในการใช้ของประทานแบบใช้สิ่งที่พระเจ้ามอบให้ แล้วก็ไม่สูญเสียแบบว่าความมุ่งมั่นความบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในตอนนี้ตอนนี้ปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เวลาคนเราอายุมากขึ้นบางทีเราก็ถูกบางอย่างแบบดึงดูดความสนใจแบบ เราหายไปอะไรเงี้ย สิ่งที่แบบนายสื่อสารกับเราแบบว่าเราแบบสัมผัสได้แบบว่านายเชื่อในสิ่งที่นายกำลังจะร้องเราก็เชื่อว่าต่อไปว่านายไปพูดเรื่องพระเจ้า หรือว่าเป็นพยานอะไรก็ตามเนี้ย นายก็จะพูดด้วยความจริงใจอย่างนี้ ก็อยากให้นายแบบว่า เป็นพระพรกับคนมากมายต่อไปเนาะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ชื่นชมมากครับ
ชอบมากค่ะด้วย วิธี มาขอลายอะไรล่ะพี่ <laughs> ชอบมากคือด้วยวิธีการร้องด้วยสายตาที่มุ่งมั่นคืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าสายตา concentrate ดีมาก eye contact เขามองเขามุ่งมั่นมากแล้วทุกคำที่ร้องมันแข็งแรงแข็งแรงมากๆอันนี้คือชื่อเพลงอะไรคะ
I who have nothing ครับ
อะไรนะ
I who have nothing ครับ
รู้ไหมว่าขึ้นมาตอนแรกรู้ว่าภาษาจีนแล้ว พี่ป้อมกับพี่ป้อมกับเราพี่โบมองหน้ากันเลยนึกถึงอาจารย์นิกรเลยเพราะว่านึกว่าเป็นภาษาจีนขึ้นมาเพราะฉะนั้นแบบบางทีอาจจะ
เพลงจีน
เทคนิคการร้องอาจจะอาจจะต้องความห่อคำอย่างเงี้ยต้องต้องคลายคลายมันบ้างแต่ชอบน้ำหนักหนักเบาแต่การห่อของมันอาจจะทำให้ฟังคำไม่ค่อยชัด
ครับ
ใช่คำจะต้องชัดกว่านี้นิดนึงแล้วจะดีแบบดีมากที่จริงอยากฟังอยากฟังเขาร้องเพลงอื่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนอกรอบ นิดนึงได้ไหมอ่ะ ท่อนฮุกนิดเดียวนิดเดียว ร้องเพลงอะไรก็ได้
เพลง เป็นที่ประกวดเป็นเพลงไทยครับแล้วก็ไม่ใช่เสียงแบบนี้ครับ
อ่ะอ่ะโอเคขอขอฟังขอฟัง
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในความในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
โอ้ อ่ะ หล่อขึ้นเลยอ่ะนี่หลงรักเลยอ่ะเวลาร้องเพลงไทยอ่ะ เนี่ยแหละแต่ว่าอยากให้ร้องเพลงเมื่อกี้ด้วยเสียงเนื้อแท้จริงๆเพราะเมื่อกี้อาจจะดูแบบเข้าใจว่าอารมณ์เพลงมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต้องดัดเสียงให้อย่างนั้นให้เป็นอย่างนั้น ดีมากเป็นคนสร้างบุคลิกให้ตัวเองได้หลายเพลงชอบมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เก่งอายุเท่าไหร่ละคะ
เอ่อพฤษภานี้ยี่สิบครับ
ยี่สิบใช่ไหมเรายังอยู่ในวัยเรียนแล้วก็อันนี้อยากจะหนุนใจจริงๆเลยนะว่าให้เราเดินในทางพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าเราเป็นคน มีความเป็นผู้นำอยู่ลึกๆโดยที่ถ้าเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นเราถ่ายทอดได้ดีมากขึ้นเราจะเป็นพระพรกับอีกหลายๆคนเลยอยากหนุนใจว่าให้อยู่ในทางนี้แล้วก็ ขอพระเจ้านำในชีวิตนะคะเห็นแววมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ